เพื่อนมาพี่วินมาซื้อขนมเป็นขนมไหว้ตรุษจีนนะครับเพื่อนๆก็จะมีขนมมากๆมายนะ ขนมนี่ขนมจันอับ พี่วินมาซื้อของไหว้นะครับ ทุกปีแหละ แต่ปีนี้พี่วินก็จะถ่ายลงให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ ช่วงที่พี่วินมาซื้อของนะครับตรุษจีนนะครับ เป็นของไหว้นะครับ นะ นี่มันก็จะมีในร้านเขาก็จะมี มากมายนะครับเห็นไหม เป็นกระดาษเงินกระดาษทอง อันนู้นก็จะเป็นข้าวสาร มันเป็นความเชื่อนะครับเพื่อนๆใครไหว้ใครอะไรก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะครับ พี่วินก็ไหว้มาทุกปีนะครับเพื่อนๆก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นกระดาษเงินกระดาษทอง นะ นะ จะมากมายนะครับเพื่อนๆนะเป็นธูป เป็นเทียนนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นของเครื่องกระป๋อง ก็จะเป็นพวกน้ำขวดน้ำอะไร พวกนี้เป็นพวงมาลัยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม แต่ย้อนแสงไปหน่อยนะครับพวงมาลัยผ้าสามสี ก็จะมีเป็นเห็ดหอมเป็นอะไรพวกนี้ครับเพื่อนเห็นไหม เนี่ย ขนมก็มีเยอะแยะนะครับเพื่อน ข้าวสาร พวงมาลัยแต่ละสีพวงมาลัยสั้นพวงมาลัยยาวแล้วแต่นะเป็นหนังหมู เห็นไหมเนี่ย นี่ก็เป็นผ้าสี พวงมาลัยนะครับ เทียนนะ เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนชมไปด้วยกันนะครับ เทศกาลตรุษจีนก็บ้านไหนใครไหว้แล้วก็เตรียมตัวแล้วล่ะช่วงนี้เพราะอาทิตย์หน้าแล้วนะครับ นะ นี่นะอันนี้เป็นแป้งทำขนมเข่งขนมเทียนนะครับ เป็นถั่วเป็นงานะครับนะ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆติดตามรับชมพี่วินนะครับยังไงก็มา <laughs> ไหว้ตรุษจีนด้วยกันนะครับเตียนจีนยูอีสิงงี้ว่าใช้นะครับผม